แจ้งผู้สูงอายุพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันนี้วิธีสังเกตภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ และนี่ก็เป็นความรู้ที่มาจากสสส.หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ผู้สูงอายุกินน้อยลง ไม่มีความอยากอาหาร ทำให้กินอาหารได้น้อยลง เมื่ออยู่ในอาการซึมเศร้า ผู้สูงอายุจะไม่มีความอยากอาหารทำให้กินอาหารได้น้อยลง ลูกหลานหรือผู้ดูแลควรดูแลให้ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ โดยการกินอาหารอ่อนๆ และย่อยง่ายผู้สูงอายุมีความเบื่อหน่าย ไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น แม้จะเป็นกิจกรรมที่เคยทำอยู่ก่อนแล้ว จะมีอาการเบื่อง่าย ไม่อยากจะทำอะไร แม้จะเป็นกิจกรรมที่เคยทำอยู่ก่อนแล้ว ลูกหลานหรือผู้ดูแลควรที่จะช่วยกระตุ้นให้ผู้สูงอายุทำกิจกรรมต่างๆด้วยตัวเองผู้สูงอายุไม่อยากออกไปไหน ชอบเก็บตัวและไม่ยอมอยากออกจากที่อยู่ไปไหน ลูกหลานหรือผู้ดูแลควรที่จะชวนผู้สูงอายุทำกิจกรรมอย่างเช่น ทำอาหารปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์เป็นต้น ผู้สูงอายุมีความรู้สึกไร้ค่า ไม่มีประโยชน์ต่อคนรอบข้างหรือครอบครัว ลูกหลานหรือผู้ดูแล ควรดูแลอย่างใกล้ชิด คอยให้กำลังใจ หาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือหากิจกรรมที่ทำให้ผู้สูงอายุทำแล้วรู้สึกภูมิใจ ผู้สูงอายุนอนไม่ค่อยหลับ ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ ลูกหลานหรือผู้ดูแล ควรชักชวนผู้สูงอายุทำกิจกรรมอย่างเช่นฟังเพลงอ่านหนังสือ เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย และทำให้หลับง่ายขึ้นผู้สูงอายุรู้สึกหงุดหงิดง่าย อารมณ์จะฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายขึ้นจากปกติ ลูกหลานหรือผู้ดูแลต้องทำใจเย็นๆ ไม่ควรที่จะโวยวาย หรือโต้เถียงและควรรับฟังอย่างเข้าใจ ผู้สูงอายุชอบบ่นว่าไม่สบาย รู้สึกว่าตัวเองป่วย เนื่องจากร่างกายที่เคยแข็งแรงนั้นลดลงไปไม่เหมือนก่อน ลูกหลานหรือผู้ดูแลควรรับฟังและให้ความสำคัญกับปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุพูดคุยน้อยลง จะนิ่งเงียบมากขึ้น ไม่อยากพูดคุยกับใคร ลูกหลานหรือผู้ดูแลควรให้ความรักและใส่ใจ ในความรู้สึกรวมถึงพูดคุย และกระตุ้นให้คุยกับคนรอบข้างบ้าง ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีสังเกต ภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ลองสังเกตผู้สูงอายุที่เรารักดูนะคะ เพื่อที่จะได้หาวิธีแก้ไข และรักษาต่อไป ต้องกราบขอบพระคุณความรู้ที่มาจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส มาณโอกาสนี้ด้วยนะคะที่ให้ความรู้ดีๆกับผู้สูงอายุและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ